ข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราหนูทองคู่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 เป็นข้าวใหม่นะฤดูเก็บเกี่ยวปลายปีที่ผ่านมานี้เลยนะครับข้าวใหม่หอมมะลิสุรินทร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล็อตนี้ทั้งหมดนี่คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยครับนู่นอยู่อีกซีกนู้นหนึ่งอีกตั้งหนึ่ง สอง สาม สิบกระสอบเลยนะครับตอนนี้ล็อตเนี่ยตันกว่านี่ผมให้ดูเมล็ดนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเราก็จะมี แพคเกจจิ้งแบบนี้ สุญญากาศอย่างนี้นะครับให้คุณผู้ชมด้วยเรากำลังติดแบรนด์ติดทุกอย่างเนี่ยครับเข้าไปแล้วก็ล็อตนี้มีนี่ครับหอมนิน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 นี่หอมนินครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรนายโน๊ตกลับมาอีกครั้งกลับมาในครั้งใหม่ครั้งที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมนะครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราหนูทองคู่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 นี่ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นข้าวใหม่นะฤดูเก็บเกี่ยวปลายปีที่ผ่านมานี้เลยนะครับข้าวใหม่หอมมะลิสุรินทร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเนี่ยครับต้องแนะนำว่าอย่างนี้ข้าวใหม่นะท่านคุณผู้ชมเอาไปหุงนะต้องไม่ใส่น้ำเยอะเหนือผิวน้ำมานี่ต้องไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรเลยนะครับน้อยๆนิดนึงนะครับก็จะหอมนิ่มบางท่านไม่ชอบก็ก็แล้วแต่ความชอบอันนี้ต้องบอกว่าล็อตนี้ทั้งหมดนี่คุณผู้ชมที่เห็น เนี่ยครับนู่นอยู่อีกซีกนู้นหนึ่งอีกตั้งหนึ่ง สอง สาม สิบกระสอบเลยนะครับตอนนี้ล็อตเนี่ยตันกว่าทั้งหมดนะที่เข้ามานะคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ติดต่อตามลิงก์นี่ผมใส่ลิงก์เข้าไว้ข้างๆนะครับแล้วเราจะจัดส่งให้ในกรุงเทพพื้นที่กรุงเทพนะครับส่วนปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่งนะครับต้องบอกว่าเรายังไม่มีเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายตามภูมิภาคนะครับก็อาจจะมีค่าขนส่งบางท่านอยากได้ข้าวเราอย่างเช่น ทางใต้อย่างเงี้ยครับก็สั่งเราค่าขนส่งแพงแต่ลูกค้ายังอยากได้ข้าวเราต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่สั่งด้วยแบบความชอบจริงๆนะครับแล้วก็ใจรักในข้าวหอมมะลิสุรินทร์แล้วต้องบอกว่าของเราเนี่ยเป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีพื้นที่อื่นเจือปนเลยนะอันนี้สัตว์จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ นี่ผมให้ดูเมล็ดนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับหลายท่านบอกว่าเอ้ยทำไมข้าวเราสีมันขาวขุ่นๆไม่ใสไม่ไม่ดูไม่คลีนอ่ะ <laughs> ต้องบอกงี้ครับกระบวนการผลิตข้าวเรานะครับเป็นข้าวแบบเชิงอินทรีย์ครับไม่ลมมอดไม่ลมยาแล้วที่สำคัญกระบวนการสีข้าวเราไม่ได้แบบเครื่องสีโรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับที่จะผ่านหินขัดประมาณหินลูกที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ไปเข้าเครื่องขัดมันอีกซึ่งเครื่องขัดมันข้าวกระบวนการสีแบบเนี้ยนะครับคุณผู้ชมจะทำให้คุณค่าทางอาหารเนี่ยครับของเม็ดข้าวเนี่ยมันหายไปแต่มันได้ความอร่อยในการรับประทานอย่างเช่นมันทำให้ลื่นละมุนลิ้นมากเลยถ้าไปผ่านกระบวนการเครื่องขัดมันข้าวนะครับแต่เกษตรนายโน๊ตเน้นเชิงนี้ครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าสำหรับคนที่ใจรักในข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหนูทองคู่จริงๆเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าแท้จริงๆไม่ได้เจือปนท้องที่อื่นพื้นที่อื่นเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ตามที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ต้องนี่ให้ดูนะครับเราก็จะมี แพคเกจจิ้งแบบนี้ สุญญากาศอย่างนี้นะครับให้คุณผู้ชมด้วยสำหรับท่านที่จะจะสั่งซื้อแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเรากำลังติดแบรนด์ติดติดทุกอย่างเนี่ยครับเข้าไปในโลโก้ของเรานะครับแล้วก็รอก่อนนะครับแล้วก็ล็อตนี้มีนี่ครับหอมนิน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 นี่หอมนิลครับข้าวหอมนิลนะครับสีก็จะอ่าม่วงๆอย่างนี้นะครับ สำหรับสายรักสุขภาพนะครับหอมนิลแล้วก็เป็นหอมใหม่นะครับก็จะนิ่มต้องไม่ใส่น้ำเยอะเหมือนกันบางท่านก็สั่งหอมนิลไปได้นะครับแต่หอมนิลได้มาน้อยล็อตนี้นะครับก็มีหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่จะสั่งหอมนิลเนี่ยไปไปหุงรวมกับข้าวข้าวหอมเขาเรียกอะไรข้าวขาวอะครับก็จะเพิ่ม texture ในการทานด้วยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าการันตีล็อตนี้แล้วเราพัฒนาคุณภาพอย่าง เพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับที่สำคัญ ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับพื้นที่เพาะปลูกปีนี้จริงๆเรามีเวลาในการเข้าไปทำรีวิวนะครับตั้งแต่กระบวนการเอาปุ๋ยคอกนะครับโรยโรยโรยบนผืนนาเราไถกลบยังไงปลูกยังไงเพาะปลูกไงจนกระบวนการของปลายปีนี้เก็บเกี่ยวแล้วก็ไปสีออกมาให้ลูกค้าได้ทานเนี่ยเดี๋ยวเกษตรนายโน๊ตพาทัวร์ครับสำหรับปีนี้ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับในคลิปถัดๆไปตอนนี้ก็จะในช่องของข้าวตราหนูทองคู่จะเริ่มกลับมากลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนหน้านี้เราหายไปเพราะว่า เราพยายามจะพัฒนาให้ดีและลงตัวตอนนี้ก็ดีแล้วครับลงตัวแล้วก็จะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับท่านใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ของข้าวหอมมะลิสุรินทร์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามเป็นระยะระยะนะครับกับข้าวตราหนูทองคู่เกษตรนายโน๊ตครับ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 วันนี้สวัสดีครับ